เชฟบอกมาอย่างนี้
เชฟไหนอะ
ดูใน YouTube มา
คิดว่านมปั่นนะครับ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาพบกับม๊าไอซ์นะจ๊ะไม่ใช่หมาไอและเราก็อยู่ในช่วงครัวไรนี่กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะไอก็อยู่กับน้องเสือแล้วก็พี่แฮมนะพอดีว่าเราไปดูคลิปช่องอื่นมานะคะแล้วมันมีเมนูหนึ่งที่แบบว่าม๊าไอซ์แล้วก็น้องๆรวมถึงพี่แฮมนะคะอยากจะลองชิมกันนั่นก็คือเจ้านัดโตะหรือเจ้าถั่วเน่านั่นเองนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแต่รสชาติจะเป็นยังไงนั้นเราก็ไม่เคยกินนะเสือเคยกินไหมใส่
มันขยงมากจริงๆ
มันขยงมากเลยเหรอพี่แฮมเคยกินไหม
ใช่
เคยกินตอนอยู่ในห้างนะแต่ว่าไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้มันจะรสชาติยังไง
อ่ะฮะ อ๋อก็เคยกินมาบ้างแล้วแล้วมันกินได้ไหม
ต้องลองเคยกินมาบ้างแล้ว พอที่จะกินได้นะเขาว่าพอที่จะกินได้
พอที่จะกินได้นะคะแต่เราจะกินแบบธรรมดาไม่ได้ค่ะงานนี้เราอยู่ด้วยกัน3คนนะคะเราจะมาเล่นเกมกันใครที่กินนัดโตะหมด1กล่องนะคะเอาเงินรางวัลไปเลย 10,000 บาทวันนี้ 10,000 ซอแจก 10,000 วันนี้เดี๋ยวใจเย็นๆต้องกินพร้อมกันใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูเจ้าหน้าตาของนัดโตะกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวพี่ไอจะเปิดให้ดูนะและนี่นะคะก็คือเจ้านัดโตะที่เราได้ซื้อมาเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงกันเนาะ ก็จะมาเป็นกล่องโฟมเนาะ เปิดขึ้นมา มีโชยุให้ข้างในเนาะ นี่เขาก็จะแถมโชยุมาให้นะคะ นี่
อย่างเลย
โอ้ my god โอ้
อย่างยืด
นี่คือโฉมหน้าของเจ้านัตโตะหรือถั่วเน่านะคะ
กลิ่นโอ้โห
คือทุกคนแบบว่า กินแบบเดี๋ยวจะให้ดูนะเดี๋ยวไอจะให้ดูนะคะดูความยืดของมันนะ
โอ้โห
โอ้โห
แบบว่า ซูมเข้าไปใกล้กล้อง โอ้ย ไหวปะเนี่ย กลิ่นแบบรุนแรงมากแต่ใครกินหมดนี่นะคะก็ไอแจกไปเลยค่ะ10,000วันนี้เสือรับคำท้าไหม
ตอนแรกว่าจะรับนะโอ้โหกลิ่นแบบนี้
10,000เลยนะเฮ้ยใจสู้หน่อย
อ๋อ10,000เหรอเอาดิ
เอาดิเปิดเลย ถ้าจะกินให้อร่อยอ่ะต้องคนแบบว่าให้มันยืดแบบยืดแบบมากๆอะไรวะเนี่ย
อือหือ มาแบบยืดเลยนะเนี่ยดมกลิ่นก่อน
เสือดมกลิ่นปะ
ไม่เป็นไร
อุ้ย
ดูนะทุกคน ดูความยืด นะ เยิ้ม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 
วิธีการกินนะคะเขาบอกว่าจะกินแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าจะใส่โชยุก็ได้นะคะแต่เพื่อความอร่อยเขาแนะนำว่าให้ใส่โชยุค่ะแล้วก็คนยิ่งยืดเท่าไหร่เขาบอกว่ายิ่งอร่อยพี่แฮมคิดว่าไงลองสักเม็ดดิ
ลองสักเม็ดนะ อื้อหือ
นี่คือ
รู้สึกแบบอบกวน อะไรแบบเกินคำบรรยายอ่ะ
เกินทำไมมันอร่อยเหรอ
แทบจะออกจากบ้านเลย
ขอลองชิมก่อนนะ ขอชิมนิดนึง แค่กินก็ไม่ได้แล้ว เดี๋ยว
อื้อหือ
มา10,000ก็10,000ทุกคนโอเคเดี๋ยวไอ้จะให้ดูความยืดของมันนะคะเมื่อเราคนไปเนาะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่ามันเริ่มจะมีฟองนะคะมันจะเหนียวกว่าเดิมอีกเห็นไหม นี่ มันจะมีแบบความยืดหยุ่นมากขึ้น เหนียวยิ่งอร่อยนะ
อื้อหือ
เป็นไงเสือ
ขยับแล้วขยับ
มีคนเขย่าแล้วหนึ่งอ่ะเราก็คนไปจนกว่ามันจะเหนียวยิ่งคนนานๆยิ่งอร่อยเชฟบอกมาอย่างนี้
เชฟไหนอะ
ดูใน YouTube มาเพื่อตังค์10,000ฉันต้องทำได้อ่ะเดี๋ยวให้ดูของเสือ เดี๋ยวก็ดูของพี่แฮมหน่อยดูของพี่แฮมหน่อย
นี่
เฮ้ยทำไมของพี่แฮมหน้าตามันดูดีวะ
ดูดีเหรอโอ้โหยางยืดเลยเนี่ย
เขาบอกว่ายิ่งยืดยิ่งอร่อยแล้วก็คนไปจนกว่ามันจะยืดนะคะอ่ะของมาไอก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวรอพี่แฮมกับเสือก่อนคำเดียวคำเดียวเลยนะ10,000นี่เดี๋ยวคอยดูนะคำเดียวเลย
คำเดียวเลยอ้วก
เดี๋ยวรอดูคนมันเซียนอะคำนอนๆเดี๋ยวก็รู้ว่าใครคนจริงเรามารอลุ้นกันนะคะว่าใน3คนนี้ใครจะได้รับเงินรางวัล10,000 บาทกับเกมกินถั่วเน่านัดโตะให้หมดถ้วยนะคะ
คนมันโหดอะครับนอน
อ่ะ พร้อมยัง
ยังไม่พอเลย
ยังไม่พร้อม
สุดเฟี้ยวกับเจียวไก่อะค่ะเสืออีกนิดเดียวมันจะเหมือนอ้วกแล้ว
ให้ดูของเสือก่อน
เสือไปให้กล้องดูหน่อยไป
อยู่
คิดว่านมปั่นนะครับ
ยั่วๆครับนั้นนะ
พร้อมไหมทุกคน
พร้อม
พร้อม
เดี๋ยวนะเอาถุงแบบอ้วก
พร้อมนะคะทุกคนพร้อมไหมเสือ
พร้อม
เพียงพร้อมไหม1 2 3
อืม
ไม่กินละ มา คนเซียนมันต้องกินอย่างนี้
โอ้โห ขึ้นตา เป็นไงเพื่อน10,000ไหวไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง ขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งขอแก้ตัวเมื่อกี้ เพื่อ10,000เพื่อ10,000เราต้องทำได้ ห้ามอ้วกห้ามอ้วกเอ้ยแต่อ้วกไปแล้วอ่ะก็แพ้ดิ อ้าวมาไอแพ้แล้วอ่ะทุกคนนี่ก็เหลือพี่แฮมกับน้องเสือนะคะแข่งกันนะคะใครกินหมดรับไปเลย10,000 บาทวันนี้เอาเลยสองคนนี้แข่งกัน
เดี๋ยวว่าไง
เพิ่มนี่เพิ่ม
หุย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 เอาแล้วเสือเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วถ้าพี่แฮมหมดก่อนพี่แฮมชนะนะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ถ้าอ้วกปรับแพ้นะ
ไม่ต้องพูด
เสือเร็วๆคนอยู่นั่นแหละของกินจะหมดถ้วยแล้ว
กำลังทำใจอยู่
อุ้ยพี่แฮมกินหมด
เห็นไหม
โอ้เติมโชยุแล้วเติมโชยุแล้วมาไอขอลองกินอีกทีหนึ่งแล้วกันนะนี่
แล้วเราก็ต้องมาดูคนอ้วกแล้วเราก็ต้องมานั่งกินเนี่ย
คือไม่อยากจะอ้วกเลยอะ ว่าจะกั้นแล้วนะ อันนี้คือพยายามไม่มองนะไม่มอง
เรียบร้อยเรียบร้อยฮะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยไปหนึ่งนะเหลือเราสองคนนะพี่ว่าของน้องนี่ปั่นเลยดีกว่า
มันน้ำปั่นนะตอนนี้มันนุ่มนุ่มปั่นนะทุกคนเป็นฟองแบบฟองฟอดฟอด
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เอายังไม่หมดกันอีกเหรอเร็วเร็วเร็วพี่แฮมสู้สู้พี่แฮมสู้สู้เฮ้ยสู้หน่อย10,000เสือ10,000
เป็นไงบ้าง
10,000ได้กันเดี๋ยวเราแบ่งกันได้
ไม่แบ่ง
เอา
ไม่แบ่ง
โอเคได้กินให้หมด
หมดด้วย
เอาเร็วสู้เขาสู้เขาพี่แฮมสู้ไหมศึกแห่งศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเอาเป็นว่าใครคือผู้รอดคนสุดท้ายคนนั้นชนะจะอ้วกไหมจะหมดไหม
โอ้ยไม่อยากดูเลยไปสองแล้วเนี่ย
ไม่เราเหลือคนสุดท้ายแต่ถ้าไม่หมด10,000ก็อดนะ
เหลืออยู่คนเดียว
สู้ต่อหรือยอมแพ้
มา
มา
ลองสักตั้ง
เราสักตั้งนี่คนจริงมา
ต้องลองหนึ่งสองสาม
สอง สามไป โอ้โหชายชาติตำรวจนี่มันสุดยอดจริงๆโอ้ยตามาเสือเสือ อาการ อูมามิ
รู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
เขาไม่คุยกับพวกเราแล้ว เฮ้ยทุกคนพี่แฮมกินหมดพี่แฮมกินหมดไม่อ้วกด้วยทุกคนงานนี้เราก็ต้องจ่ายให้พี่แฮม10,000ดิเสืออะไรวะเราควรจะแบ่งตังกันไปหนู
เอาไปเถอะ โอ้โหกลับไปดูย้อนหลังใครอ้วกคนแรกอะครับนั่น
สรุปแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้พี่แฮมเป็นคนอธิบายรสชาติของไอ้เจ้าถั่วเน่านะคะอ่ะพี่แฮมสัมผัสแรกที่กินรู้สึกยังไง
สัมผัสแรกเนี่ยที่กินเนี่ยเคยได้กลิ่นประมาณผ่านรถถังขยะไหม
พูดไม่ออก
แล้วแบบรถถังขยะเนี่ยมันอยู่ในปากเราอะ
รถถัง
แล้วต้องอดทนแบบกั้นอดกลืนแบบ10,000นะ
อะไรมือ
10,000 10,000ต้องได้นะ
มันแบบนี้ เหมือนกินขยะเลย
ถูกต้อง
สัมผัสแรกคือเหมือนกินขยะเหมือนมีรถถังขยะอยู่ในปากแล้วสำหรับเสือล่ะสัมผัสแรกเป็นยังไง
พูดไปหมดแล้ว
พี่แฮมพูดไปหมดแล้วแต่อยากจะบอกว่าสำหรับม๊าไอซ์นะคะตอนนี้มันยังอยู่ที่คออยู่เลยค่ะตรงนี้ค่ะมันยังรู้สึกแบบว่า
มัน ปิด
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอาหารที่เป็นแบบว่าเหลืออยู่ชนิดเดียวอยู่บนโลกแล้วเราต้องกินกูยอมตายค่ะพูดได้แค่นี้ว่ายอมตายนะคะแต่วันนี้นะคะม๊าไอซ์ก็แพ้เสือก็ทำให้เสียชื่อช่องหมดเลยนี่คนชนะก็เป็นพี่แฮมเพราะฉะนั้นเราจะทำการโอนเงินให้พี่แฮม 10,000 บาทในวันนี้ค่ะไป ดีใจด้วยได้10,000ว่าแต่กินได้ยัง ไงวะเนี่ยพี่แฮมบอกว่าอะไรนะตอนนี้เอาน้ำเหรอ
ตอนนี้เริ่มแล้ว
ตอนนี้เริ่มแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าเขาอ้วกแพ้นะเขาอ้วกคือแพ้นะเฮ้ยแพ้ดิถ้าอ้วกเราบอกแล้วแพ้เฮ้ยถ้าเกิดว่าอ้วกอ่ะ10,000เราไม่ให้นะสดชื่นไหม
เขายังชั่วไม่อยากคุยกับใครเลยตอนนี้
เฮ้ยยังเชื่อ
เดี๋ยวอ้วกใส่หน้า
พี่อย่าอ้วกใส่ไอ้นะไอ้ขอร้องนะถังขยะอยู่ข้างใต้นะ
เขาจะคิดว่าน้องไปกินขยะเน่ามาเหรอ
เดี๋ยวพวกเราคิดว่าทั้ง3คนนะก่อนจะออกจากบ้านควรจะแปรงฟันนะคะมันควรจะเป็นทางเลือกสุดท้ายนะเมนูนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยากจะลองซื้อกินก็ลองไปหาได้ในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือว่าสั่งทางออนไลน์ก็ได้เนาะ บางคนก็อาจจะอร่อยนะแต่สำหรับไอซ์แล้วก็เสือคือมันไม่โอเคแล้วสำหรับพี่แฮมล่ะ
คงมีคนญี่ปุ่นเท่านั้นอ่ะที่โอเค
อ๋อเหรอ ใช่อ่ะ
กระตกก็อร่อยเหมือนกันนี่
นี่กาโตะก็อร่อย
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเนี่ยสปอนเซอร์
ชื่นใจหวานเจี๊ยบนะคะหวานเจี๊ยบแล้วก็หวานเจี๊ยบสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือพี่แฮมนะคะยินดีด้วยรับเลย 10,000 บาท อ่ะถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ม๊าไอซ์ด้วยนะคะคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูกันก็ต้องรอติดตามนะคะในช่วงขวยไร่นี้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแค่นี้แหละ กดยืนยันตึง ใส่รหัสก่อน นี่โอนแล้วนะคะทุกคนเข้ายัง
โอ้ เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วใช่ไหม นี่ของจริงกินจริงให้จริงเล่นจริง